อันนี้ก็เด็ดครับ เป็นอาหารถาดครับ ผมลองสั่งดูนะครับ ว่า อันนี้ครับ แล้วก็จับฉ่ายด้วยครับ อย่างละเท่าไหร่ครับ อย่างละ 35 ราคาดีด้วยครับ จับฉ่าย 35 อันนั้นก็ 35 เดี๋ยวไปลองกินกันดูครับ ราคา อาหารเจทุกอย่างครับ มีหมดเลย นี่ครับ ผัดเต้าหู้ 35 บาทเจเนี่ยครับ ผมว่าเขาทำชิ้นเต้าหู้ได้สวยมากเลยครับ ดูดิครับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายนะครับ เห็นน่ากินอย่างเงี้ยครับ ก็เลยต้องถ่ายหน่อยครับ เป็นเจด้วยนะครับ มังสวิรัติอะไรประมาณนี้แหละครับ นะครับ ลองกินดูนะครับ นี่ คนที่ชอบกินเต้าหู้ต้องชอบแน่ๆครับ แล้วราคานี้นะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ แล้วยังมีนี่อีกนะครับ แต่เช้านี้ยังไม่ได้ชิมนะครับ จับฉ่ายครับ เห็นไหม เนี่ยอยู่ในนี้ครับ จับฉ่าย แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าผมชอบนะ ถ้าได้ข้าวสวยใส่ชามมาร้อนๆกินแบบคนจีนนะครับ พุ้ยเข้าปาก หรือคนญี่ปุ่นก็จะชอบเต้าหู้แบบนี้มากเลยนะครับ กินกับข้าวครับ ก่อนไปทำงานครับ กาแฟดริปสักแก้วหนึ่งครับ นี่ กาแฟดำนะครับ ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่ง ใช้กาต้มน้ำแบบนี้ครับ มันเร็วดี แล้วก็มีเห็ดนะครับ เห็ดหอมนี่นะครับ นี่ อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไร ผมไม่รู้นะครับ มันมีเหมือนกับในเนี้ยมันมีส่วนประกอบสามอย่าง มีตัวนี้นะครับ ชิมดู มันดึบๆครับ หอมอร่อยครับ รสชาติคล้ายเห็ดครับ แล้วก็มีเต้าหู้ อันนี้เรากินดูนะครับ แล้วก็จะมีตัวเห็ดที่เห็นเป็นเห็ดเลย อันนั้นก็คือเห็ดนั่นแหละ แต่มันไม่มีขอบสีดำ ใช่ละ นี่ อร่อยครับ จริงๆผมกินอันนี้อย่างเดียวแล้วก็ ข้าวสักถ้วยหนึ่งก็พอแล้วนะครับมื้อเช้านะครับ แล้วก็ห่อหมก25 บาทเมื่อกี้ที่ซื้อนะครับ ห่อหมก ปลาอินทรีนะครับ ชิมซะหน่อยครับ กินสลับกับเต้าหู้ครับ แล้วก็ตำด้วยข้าว เอาละครับ คราวนี้เรามาดูจับฉ่ายกันครับหลังจากที่ผมลองชิม เต้าหู้ไปแล้วอร่อยนะครับจับฉ่ายก็35 บาทนะครับแต่เนื่องจากมันเป็นจับฉ่ายเจไงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ดูดิครับ ให้น้ำเพียบเลยครับ ผมว่ารสชาติต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนี่ผมยังไม่เคยกินเลยนะแต่ผมเห็นแล้วผมรู้เลยว่า ต้องอร่อยครับแล้วเจ้าของใจดีมากครับ ตักให้ซะเยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามา จัด เรามาโดนกันครับใช่ไหมเขาต้องเรียกอย่างนี้ป่ะ เรา <laughs> นึกขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อ้าวอันนี้อาหารจังฟู้ดผมครับ ลืม จังฟู้ดอาหารขยะก็คือผมกิน เหลือนะครับดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ก็คือ จะได้ของนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจับฉ่ายดีกว่านะครับ นี่ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็นี่ออกมาจากตู้เย็นนะครับ จากเมื่อเช้านี้ครับเมื่อเช้านี้กินเต้าหู้ ร้านเดียวกันนะครับอ่ะเวฟไป2 นาทีแล้วกันนะครับ คืออันนี้คือเจเลยนะครับ ดูดิครับ นี่ลองชิมหมูปลอมก่อนนะครับ ลองชิมดูนะครับ ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ คือรสชาติเนี่ย รสชาติเดียวกับที่ผมซื้อ แถวบ้าน60 บาทแต่เป็นหมูจริงเลยคือกลิ่น คือไอหมูเนี่ยมันไม่เหมือนหมูจริงหรอกแต่ว่ามันจะกรุบๆแต่รสชาติของจับฉ่ายเนี่ยเหมือนที่ผมกินเป็นประจำร้านอร่อยของผมเลยนะครับ ไม่ผิดหวังครับจริงๆนี่ โอเคนะ ดูดิครับอันนี้กินคนเดียวนี่กิน3 วันหมดหรือเปล่า3 วันไม่ได้ทุกมื้อนะครับ ใครจะไปกินทุกมื้อใช่ไหมครับนี่โอเค อืม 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 ใช้ได้เลยครับโอเคเลยครับ เจ้านี้ผมชอบ เดี๋ยววันหลังหรือไม่ก็พรุ่งนี้แหละไปซื้อเต้าหู้มากินอีกครับ จับฉ่ายปกติผม ธรรมดาเฉยๆนะครับแต่พอได้กินแบบนี้ อยากกินอีกครับ งั้นวันนี้ก็ เดี๋ยวเคี้ยวนิดนึงครับ งั้นวันนี้ผมจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ